คำว่ากฤษณาจิไม่ได้เคยรู้จักมาก่อน คืออะไรกินได้ด้วยเหรอ เราไม่ได้ป่วยแต่ก็อยากดูว่ามันเป็นยังไงประทับใจจากการที่ได้ทานชาครั้งแรกเลยอะค่ะ ชื่อจิค่ะ ชื่อจริงธันยนันท์ หิรัญพันธุ์กุล อาชีพก็คือที่บ้านรับทำโต๊ะจีนนะคะจิรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จากที่พี่ออนนะคะก็คือแนะนำให้ลองทานแล้วก็ลองศึกษาข้อมูลดู เพราะว่าเหมือนอย่างตอนแรกอะคำว่ากฤษณาจิไม่ได้เคยรู้จักมาก่อนเลยว่า คืออะไรเราแค่รู้จักว่าเป็นไม้มงคล แล้วพอพี่ออนบอกเอ้ยเนี่ยมีหอมกฤษณามาเรายังนึกว่าเฮ้ยกินได้ด้วยเหรอ อันนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่สำหรับตัวเอง คือสำหรับที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่ไม่ได้มีโรคประจำตัว แต่ด้วยความที่แบบพี่เขาบอกว่าลองทานดูสิดูแลสุขภาพ แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ป่วย แต่ก็อยากดูว่ามันเป็นยังไง พอลองทานไปครั้งแรกประทับใจด้วยแบบกลิ่นมันหอมหอมละมุนละมุนอ่ะ แล้วพอดื่มเข้าไปคือรสชาติมันหวานมันไม่ได้หวานแหลมเขาเรียกว่าหวานหวานสดชื่น มันเหมือนแบบมันไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบเริ่มประทับใจจากการที่แบบได้ทานชาครั้งแรกเลยอะค่ะ ตอนช่วงแรกๆสิ่งที่สังเกตได้ก็คือจะประมาณว่าเราขับถ่ายได้ปกติ แล้วตัวเองเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรขับถ่าย2วัน3วันถ่ายทีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทานแล้วมันถ่ายทุกวันก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันเจ๋งสำหรับเรานะ ทานไปเรื่อยๆแฟนนะคะมาบอกว่าเฮ้ยตัวเองทำไมตอนนี้กลิ่นตัวเองมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปมันหอมเหมือนอย่างตอนสาวๆเราก็เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะมันจะอำเราเพื่ออะไรกับเราหรือเปล่าวะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเขาเรียกกลิ่นสาวๆอ่ะมันกลับมาอีกครั้งรู้สึกมั่นใจ คือไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราไม่ได้ใส่น้ำหอมหรือไม่ได้ใส่น้ำหอมอะไรคือเราไม่ต้องกังวลไปไหนได้สบายใจแล้วเวลาจิตเล่นกับลูกนะจิตก็ไม่ต้องกลัวอีกว่าเขาเรียกอะไรนะเคมีที่จะไปกระทบโดนลูกอันนี้คือเขาเรียกอะไรนะหมดความกังวลจากตรงนี้ไปเลย หอมกฤษณาคืนความมั่นใจจากธรรมชาติให้กับจิค่ะ